ผักกัดขาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับส่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะวันนี้จ้ะเฮาจะมากินยำสไบนางเด้อจ้า
พบกับ มาครับมาแซ่บๆน้องกันครับผม
โอ้ยสวัสดีอีกครั้ง
สวัสดีครับ
ขู่สู้ คนพี่น้อง
<laughs> มาแซ่บๆน้องกันครับกับยำสไบ
นาง
นางแซ่บๆรสจัดจ้านอุ้ย ขอบคุณแม่ครัวหลายๆเด้อครับเด้อนี่ มาเอากันนะน้องวันใหม่
มาเด้อ
ขออนุญาตใส่
มือเด้อจ้า
มือนะครับเด้อ แซ่บพี่น้องวันใหม่เนาะ
น่ะ ว้าย
พอตุ่นสดน้ำมั้ง น้ำเยอะ
เผ็ดแมันบอก
สดล่างพ่อพี่น้องเลย ฝันเหรอ มักบ่เมนูนี่
มัก
ไม่มักคัก เรื่อง
หิวน้ำ ออกเผ็ดนิดนึงเผ็ดสัน
บ่ ไอ้น้องมาแซ่บๆแซ่บมั้ง กับ มื้อนี้อากาศลมบ่ค่อยมีเป็นร้อนๆครับผม ผักกาดขาว ยังไง
เล่นผมเจ้าของ
แซ่บอยู่
ตอนไม่กินครั้งแรกมันคือบ่เผ็ดนะ
บ่ กินไปกินมาเผ็ดบ่ เผ็ดปะติ เผ็ดกระแสบเพื่อเขา
เผ็ดแสบนัวจ้ะจ้ะ
นี่พี่น้อง
มันบ่เผ็ดหลาย น้ำแข็งนี่เป็นน้ำแข็งที่น้องเอาในแช่ไว้แต่ เมื่อวานแล้วพี่น้อง
ครั้งดีบ่
ตอนกับกินเนื้อย่าง ตอนอยากกินหมูกระทะ เอ้ยสมซอง
ลูก สมทรงอยากวะอ่ะ อ่ะสม อ่ะ นอนไป รู้บ่
มันบ่เผ็ดเด้
มื้อนี้นาเป็นสีมืดๆ เนาะ ย้อนแสงแน่
มาพร้อมกับลาวินเดอร์ที่ทึบมาก
อืม
ฟังตรงนี้นี่ทึบแห้ง
อืม
ตรงนี้
ข้างหลังนี่บ้านเป็นบ้านที่แบบบ่มีคนอยู่นะครับ เป็นบ้านที่เป็นบ้าน บ่มีคนมาอยู่ ค่ำมาก็สิมืดเนาะลูกเนาะ แม่นบ่
กัดฟัน
หึ
โอ้โหคิด ว่าสิกินอีหยังดี
อืม
อ่ะ เอา
กินนี่เต้
ย่างกองกันเลย
เอาลอง อืมมีแต่พ่อกินบัดนี้
น้องไม่กิน
อืม อืม
น้องไม่กินหลายตัวตอนพอตอนนี้
ฮะ
น้องไม่กินหลาย
โอ้ก่อนสิมาถ่ายนี่กิน ก็กิน เอ้า
ก่อนสิมาทายนี่พอต้นไปนอนก่อนมานี่น้องไม่กับเพ้อกิน
เอา มาสร้างว่าแต่กินก่อนกันว่าติว่าอยู่มันคือน้อยแท้ว่าตอนเอามาถ่าย <laughs>
กินไปหลายสิ่งเด้
อืม
19สิ่ง
อืมนับพร้อม บ่
น่าจะเกิน20สิ่งละ
อืม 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 แซ่บพี่น้อง แซ่บมี จักหยังหั่นผักกาดขาวใส่แหน่นี่กับเครื่องแบบสะใจแฮง อืม อืม สมทรง อืม
หวานดี
อืม
คลิปนี้เป็นคลิปบ่ปากอีกแล้วพี่น้อง
แซ่บหลายบ่
แม่น
อืม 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 ถือน้ำไปเลยบ่ <laughs> เผ็ดบ่ อืม ถือน้ำไปเลย
เผ็ดมื้อนึงก็ดีเพราะว่าหมู่บ้านน้องเอามากินผัก กินผักจนเบิดอ่ะพี่น้อง กินเข้าไปแต่จังใดปกติน้องเอามาสิเป็นคนที่แบบว่า หิผัก
ไป
ขออนุญาตเจ้าพี่น้องว่าจ้าจน คือแบบว่า
มาเอี่ยมเฮียงเนี่ย
<laughs> น้องไม่กินก่อนเพราะต้นฮักได้สารไปนอนก่อน หยัง เมื่อกี้ขี้ริ้วน้องไม่กินรสชาติคือยาสีฟันนี่
เดี๋ยวบักแตงให้ สมส่งก่อน เอาลูกอ่ะ เอากินอยู่พุ่นเด้อ
โอ้ โอ้ยว่า โอ้ย
จะเอาดิ พี่น้อง แดดร่มละ แดดเริ่มร่มแล้วครับ
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง
คลิปนี้เว้าหน่อยเส้นเคย เอาอะไรเนี่ยหนู พ่อจะกิน
โอ้ย
ไหม เอาไม่บอก
บ่บ่บ่ ละเป็นอย่างฮักได้สารคือกินเร็วแต่โอ้น้องไม่กินก่อนแล้วก็อิ่มก่อนโอ้ยฮักได้สารไปนอน
เอ้าสมส่งกินมันบ่เอาให้มัน นั่นบ่
บ่แม่น ฮักเด้อสารไปนอนเด้อฮักเด้อสารไปตักต่อคลิปมื้อวาน
เอาหมดเลยเนี่ย
น้องไม่อิ่มละ ไม่ใช่เทโคกินอีกด้วย
โอ้บักนาว บักนาวกับฟันสิ้นหน่อย
น้องไม่ขอกิน
ๆ ส้มๆก็สิกินเร็วเลย ไปลูก ก็พึกตา มันก็บ่หัก กินผักไหมน้องวันไหม มะเขือเทศ
มักกินผักน้องแม่เป็นคนมักกินผักต้มสุก
บ้านก็ติดถนนครับผมก็สิได้ยินเสียงรถไปนำครับผม <laughs> โอเค นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะถึงใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อต้นกล้ากับน้องวันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบ
อย่าลืมบอกว่ามากับพ่อต้นเด้อ
คุณหลายๆนะครับที่รับชมและก็ติดตามช่องเฮานะครับมื้อนี้สวัสดีครับ